สวัสดีครับคุณยิ้ม นิกรครับ
ค่ะ
ผมนิกรครับคุณยิ้ม
ค่ะ
คุณยิ้มสบายดีไหม
สบายดีค่ะ
เป็นไงลูกค้าตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ มา มาเรื่อยๆค่ะ
นี่คุณยิ้มตอนนี้นะผม ไอคุณยิ้มจำได้ไหมที่คุณยิ้ม มาดูกับคุณอาไซคราวที่แล้วน่ะนะที่เรา ที่เราเลี้ยงกล้วยไม้ในกระถาง2 นิ้วหรือ3 นิ้วอะคุณยิ้มจำได้ไหม
จำไม่ได้แล้วค่ะค่ะทำไมคะ
คือ คือเดี๋ยวส่งรูปให้ดู คือ ตอนเนี้ย ถ้าคุณยิ้มมีลูกค้า ไอเกาหลียังมีอยู่เปล่า
มันเป็นอะไรโนบิเล่เหรอคะ
ทั้งโนบิเล่ทั้งอีปินะเรารับจ้างผลิตคือมันเป็นอย่างนี้คุณยิ้มกล้วยไม้โนบิเล่จะออกดอกก็คือต้องโดนความเย็นแล้วทำให้ออกดอกถูกต้องไหมอันเนี้ยเรา คุณยิ้มว่าถูกต้องเปล่า
ค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนั้นเกิดขึ้นแล้วปุ๊บอะนะเราสามารถเอากล้วยไม้เนี่ยนะครับผลิตในกระถาง2
แล้ว
นิ้วก็ได้3 นิ้วก็ได้นะให้มันชุดเต็มไอให้มันเต็มลำเต็มที่นะพร้อมจะทำให้ออกดอกเราก็ทำในลักษณะเนี้ยส่งให้ลูกค้านะคุณยิ้มนะ ราคาที่ผมจะเสนอก็คือว่าไอ้ผลิตต้นใหญ่ต้นใหญ่ไปถึงตรงนั้นอะนะ40 บาทคุณยิ้มว่า อ่า ถ้าพร้อมจะทำให้ออกดอกนะ
เมียบูมมิ่ง
ฮะถูกต้องไปสู่
แต่ว่า
blooming สี่สิบบาท
เป็นไม้ผ่านตาหรือไม้เมล็ดคะ
อ้าวหั่นข้อหั่นข้อก็คือปั่นตาเหมือนกันนะครับไม้เมล็ดก็คือเป็นลูกผสมอะนะอันเนี้ย เราสามารถทำได้แม้กระทั่งคุณยิ้มต้องการจะให้เราทำต้นส่งให้นะเรามีพื้นที่ที่จะรับจ้างคุณยิ้มทำต้นส่งให้โดยที่ว่าจะคิดค่าไอ จากไม้นิ้วเนี่ย จากไม้นิ้วเนี่ยนะคุณยิ้มนะไปถึง blooming size เนี่ยผมจะคิดอ่า25 บาทแพงไหม
จากนิ้วไปถึง blooming size และจาก
แล้ว
ไม้นิ้วอะค่ะแล้วไม้นิ้วราคา
ไม้นิ้วไม้นิ้วน่ะนะเราปกติเราขาย15นะส่งผู้ส่งออกเนี่ยนะ15เราจะคิด10 บาท คุณยิ้มนะแล้วคุณยิ้มก็ไปทำ15 บาท โอเคไหมทั้งโนบิเล่ทั้งอีปิเพราะว่าเรามีโนบิเล่อีปิเกิดจากการหั่นข้อแล้วเราจะทำไงให้ไปถึงตรงนั้นให้ได้ว่าเราต้องการลอก
ได้แต่ว่ามันต้องไม่มี minimum อะค่ะเพราะว่าลูกค้ายิ้มไม่ได้สั่งปริมาณเยอะ
ไม่เป็นไรอันนี้สำหรับคุณยิ้ม สำหรับคุณยิ้มอะนะให้ลูกค้าทดลองเลยคุณยิ้มบอกให้ลูกค้าทดลองเลยถ้าสมมุติว่าเขาประสบผลสำเร็จในการทำให้ออกดอกจริงๆอะนะโดนความเย็นปุ๊บออกดอก คือรอบ6 เดือนไม้นิ้ว6 เดือนไม้ flowering size 8 เดือน นะครับอยู่ในประเทศไทยก็คือ8 6 14 เดือนอยู่ในประเทศไทยอะนะคุณยิ้มนะแล้วก็4 เดือนไปอยู่ในมือลูกค้า เรารับจ้างผลิต OEM ให้กับลูกค้าเนี่ยนะคุณยิ้ม ผมอยากให้
แต่ของยิ้มน่าจะเป็นแบบ คือมีของเสร็จแล้วเสนอลูกค้าถ้าลูกค้าเอาก็ส่งอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าเขาไม่มีลูกค้าที่รับจ้างผลิตล่วงหน้าอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีลูกค้าที่เป็นโนเบเล่โดยตรง
ก็ ก็ ก็คุณยิ้มก็เสนอไปก็แล้วกันนะว่าถ้าสมมุติเขาต้องการโนบิเล่นะว่ารอบ6 เดือนนะอยู่ในประเทศไทยรอบ8 เดือนอยู่ในประเทศไทย14 เดือนอยู่ในประเทศไทย4 เดือนอยู่ในมือเขาพร้อมจะไปทำการตลาดได้เขาสนใจไหมสนใจค่อยดำเนินการแม้กระทั่งไม้ของคุณนิ้วคุณยิ้มอะนะสมมุติว่าไม้ของคุณยิ้มอะนะถ้าสมมุติลูกค้าต้องการนะจำนวนเป็นจำนวนมากๆอะนะเราก็รับจ้างผลิตให้คุณยิ้มเลยดีไหมคุณยิ้ม ผมรับจ้างผลิตเลย ก็คือว่าเรามีพื้นที่มีแรงงานที่จะทำเพราะเรามีระบบที่ทำงานผมไปวิจัยอยู่ที่วิไลเกษตรกรรมเชียงใหม่อะนะคุณยิ้มนะวิจัยแล้วปุ๊บจนกระทั่งว่าตอนนี้เราสรุปได้ง่ายๆก็คือเราสามารถให้เป็นต้นเมื่อไหร่ก็ได้ให้ออกดอกเมื่อไหร่ก็ได้ตามแผนงานที่ผมทำแล้วก็ส่งให้กับไอ้วิไลเกษตรมันไป ออกงานไม้ดอกกันนะคุณยิ้มนะก็คือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปทำแต่ว่าเรายินดีจะเป็นผู้ เราคือประเทศไทยของเราทั้งประเทศนะสามารถผลิตต้นพวกนี้ได้หมดเพราะว่าผมไปวิจัยร่วมกับคุณสุวิชัยนะที่วิไลเกษตรเพชรบุรีนะ วิจัยจนกระทั่งว่าประเทศไทยเราทั้งประเทศผลิตต้นได้เพราะนั้นว่าถ้าสมมุติคุณยิ้มสามารถเอาของที่คุณยิ้มมีอยู่นะมีอยู่เจรจากับลูกค้าก็คือ6 เดือนอยู่ในประเทศไทย4 เดือนอยู่ในประเทศ8 เดือนอยู่ในประเทศไทยก็คือ14 เดือนละ14 เดือนแล้วอยู่ในประเทศไทย4 เดือนอยู่ในมือลูกค้าลูกค้าต้องการเท่าไหร่ก็ครั้งแรกก็อาจจะเป็นล็อตเล็กๆก่อนนะคุณยิ้มนะแล้วก็มันจะค่อยๆโตขึ้นไปเองเพราะฉะนั้นการตลาดอะนะคือตอนนี้คุณพิกุลทองเขาทำการตลาดก็ไม่เป็นไงเพราะฉะนั้นว่าผมก็ฝากคุณยิ้มนิดหนึ่งถ้าคุณยิ้มสามารถทำการตลาดได้ผมก็อยากให้คุณยิ้มทำการ
ค่ะ ก็ส่งอีเมลมาก็ได้ค่ะแล้วยิ้มลองเสนอลูกค้าว่ามีเบอร์ไหนเบอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวอันคุณยิ้มมีไลน์ไอไลน์เบอร์นี้คือไลน์ของคุณยิ้มใช่ไหม
ค่ะแต่คุณพี่เขามีอีเมลยิ้มอยู่ค่ะ
คืออย่างนี้ผมจะเอารายละเอียดการทำงานส่งให้คุณยิ้มก่อนนะแล้วก็เบอร์เนี่ยเบอร์รายละเอียดเบอร์อะไรต่างๆของลูกอันนั้นอ่ะเดี๋ยวให้คุณพิกุลทองเขาส่งรายละเอียดให้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะคุยในเรื่องของการทำงานอย่างเดียวนะคุณยิ้มนะเรื่อง
<laughs> ค่ะ
เรื่องของของ หรือเรื่องของของหรืออะไรต่างๆคุณก็คุยกับพี่คุณพิกุลทองไปเลยเพราะว่าคุณเห็นแล้วนี่เรามี
ค่ะต้องเสนอลูกค้าก่อนเนาะ
โอเค
ถ้าลูกค้าเอาแล้วไงเดี๋ยวก็คุยกับพี่พิกุลค่ะ
งั้นผมจะส่งรายละเอียดการทำงานให้คุณแล้วก็คุณก็เสนอลูกค้าเข้าไปว่าการไอรายละเอียดการทำงานเป็นนี้เพราะฉะนั้นไลน์คุณยิ้มก็คือเบอร์นี้ใช่ไหมไลน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นผมจะส่งรายละเอียดให้นะเดี๋ยวนี้เลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอโทษทีนะคุณยิ้ม
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ